คั่วค่ะ ไข่คั่วค่ะ เคยเห็นไหมคะ ไข่คั่ว ไข่เจียว ไข่เจียว ไข่ทอดเงี้ยอ้วน
อืม
ไข่ทอดค่ะ ไข่ทอดค่ะ มีใครเคยเห็นไหมคะ ไข่ทอดค่ะ ไข่ทอดแบบน่ารักน่ารักนะคะ ชอบไหมคะเพื่อนๆ มีเสียงดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะด้วยค่ะ เสียงดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะจ้า มีใครได้ยินไหม ได้ยินเสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะไหมจ๊ะ
ก็พูดอะมันจะได้ยินไหมล่ะ
นี่จ้า นี่จ้า คนไข่ นี่จ้า นี่จ้า
พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวพ่อมันก็หยุดเองอ่ะ
พอแล้ว
ไข่ค่ะ ไข่ค่ะ น่ากินไหมคะ ไข่ทอด เขาเรียกไข่อะไร ไข่ดาว
เอ้ยน้ำแตกด้วย
อ้าว รอสักไข่แตกเลย แตกเลยอ่ะเพื่อนๆ <laughs> ลูกสาวทำไข่แดงแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเก่าเก่าคืนเก่าคืน
นิสัยไม่ดีเลย อ่ะ จะคืนได้ไงมันแตกไปแล้วอ่ะ
นี่ไงเก่าคืนได้เนี่ย
เอา
เออเนี่ยเห็นปะ
ยกขึ้น ยกขึ้นอย่างนี้สิ เออ นี่แหละก็ทำอย่างนี้ เอายกขึ้นนี่เห็นมันเห็นหาง เห็นหางเนี่ย เห็นหางเนี่ย หางกระทะ